สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ เนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ย ทางสวนของเราเนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการปลูกข้าวข้างคลองไส้ไก่ไปแล้วทีนี้ก็ มีสมาชิกบางท่านเนี่ย ได้แอดไลน์เข้ามาแล้วก็ สอบถามเกี่ยวกับเรื่อง มีคำพูดหนึ่งที่ผมบอกว่าให้เราตัดหญ้า ตัดหญ้าลงตัดหญ้าลงแล้วก็ใช้น้ำหมักของเราเนี่ย พ่นเพื่อที่จะให้เปลี่ยนให้หญ้าเนี่ยเปลี่ยนสภาพจากหญ้าเนี่ยให้กลายเป็นปุ๋ย เพื่อที่จะปลูกข้าว นะครับเนื่องจากสมาชิกเนี่ยยังไม่มีความรู้ไม่มีองค์ความรู้เลยก็เลยโทรเข้ามาถาม วันนี้ก็เลยจะพาทำเลยนะครับจะพาทำเลยให้รู้ให้เห็นกับตาเลยว่าวิธีการที่เราจะเอาหญ้ามาเป็นปุ๋ยเนี่ยเรามีหญ้าเขียวๆอยู่ในพื้นที่เนี่ย เราจะเอามาแบบไหนเราจะทำวิธีไหน นะครับ ซึ่งการเอาหญ้ามาทำปุ๋ยเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเพียงแต่เราใช้เครื่องตัดหญ้า อาจจะเป็นเครื่องสะพายก็ได้หรือว่าเครื่องแบบนี้ก็ได้ ไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ย ยี่ห้อเบลล่า ผมซื้อมาจาก ดูโฮมนะครับเป็นห้างใหญ่ๆที่เขาขายเกี่ยวกับพวกวัสดุก่อสร้างพวกทำเครื่องเกษตรกรรมทุกอย่างเนี่ย ซื้อมาในราคา 8,900 ซึ่งถ้าเรา จะแบบว่า ถ้าเราเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีที่เราจะซื้อมาใช้เนี่ยกระสอบละพันกว่ายี่ห้อดีๆนะครับ ตรงนี้ไม่แพงเลย ไม่แพงเลย 8,900 เนี่ย ซื้อปุ๋ยเคมีได้ไม่ถึง10กระสอบด้วยซ้ำไป นะครับ ซึ่งปุ๋ยเคมีที่เราเอามาใช้แล้วเนี่ยรังแต่จะมีโทษ เอาสารพิษเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราเวลาเราเอาไม้ที่เราทำการปลูกโดยการใส่ปุ๋ยเนี่ยมาใช้มากินเนี่ยนะครับกับตรงนี้เนี่ยเราซื้อมา 8,900 เนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยน หญ้าสีเขียวเนี่ยซึ่งมีอุดมไปด้วย ไนโตรเจน อย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องตัวนี้เนี่ย เปลี่ยนธาตุหญ้าพวกนี้มาเป็นธาตุไนโตรเจนที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุไนโตรเจนที่พร้อมที่จะปลูกพืชทุกชนิดที่เราจะ ปลูกไว้กินเอง โดยปลอดสารพิษ 100% เนี่ยครับ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะพามาทำ นะครับเย็นนี้ว่าจะปลูกข้าวสักหน่อย ปลูกข้าวต่อจากคลิปเมื่อเช้านี้คงจะ ดูกันครับว่าถ้าคลิปนี้มันทำเสร็จเร็วก็จะไปปลูกข้าวต่อนะครับ เพื่อไม่ไปเสียเวลานะครับเราจะเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวจะพาทำตัดตรงนี้แหละครับเนี่ย จะสมมุติให้แปลงนี้ เป็นบริเวณบ้านที่สมาชิกเราถามเข้ามาเมื่อเช้านี้บอกว่ามีพื้นที่ประมาณ ว่างอยู่ประมาณ1งาน ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยแล้วก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นเฉยๆ ตอนนี้ สมาชิกของเราเนี่ยเกิดอยากจะผลิตข้าวกินเองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อตลาดซึ่งมีแต่สารเคลือบสารเคมีเนี่ย มีสารกันมอดเคลือบมานะครับก็เลยสารอะไรต่างๆนานาที่เขาจะ ทำให้ข้าวเขาเนี่ยอยู่ในล้งอยู่ในโกดังได้นานที่สุดโดยไม่มีศัตรู ตัวไหนเข้าไปทำลายข้าวได้นะครับสุดท้ายเขาก็จะ สีออกมาแล้วมาขายมาแพ็คถุง สารเคมีหรือสิ่งที่มันเป็นอันตรายนั่นนะสุดท้ายก็จะมาตกกับผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยครับ ถามว่าคุ้มไหมทีนี้เนี่ย เราไปซื้อข้าวมากินแล้วเราได้สารพิษมาด้วย กับการทำตรงนี้เนี่ย นะครับ พอเราตัดแล้วปุ๊บเนี่ย เดือนหนึ่งมันจะตัดได้2 ครั้งนะครับ อย่าปล่อยให้ยาวนะครับหญ้าเนี่ยเดือนหนึ่งตัด2 ครั้งกำลังสวยเลยมันจะเป็นสนามหญ้าเหมือนกับสนามกอล์ฟเลยนะฮะ ตัด2 ครั้งตัดแล้วก็ปล่อยเลยแล้วก็ตอนเช้าๆเนี่ยก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราก็เอาจุลินทรีย์มาพ่น นะฮะพ่น ตัดรอบนึงพ่นครั้งหนึ่งตัดรอบนึงพ่นครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณสัก4 เดือน5 เดือนเนี่ย ก็ใช้ได้แล้ว อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% แต่ก็ใช้ได้แล้วสามารถเพาะปลูกได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะ พาทำเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ ใช้เวลาแค่ประมาณแค่10 นาทีนะครับ เราก็ได้ สนามหญ้าที่สวยๆแล้ว แต่อุดมไปด้วย ปุ๋ยนะครับ นะครับ เนี่ย หญ้าที่เราตัดแล้วเนี่ยมันจะเป็นผงเลยครับนี่มันจะเป็นผงแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยครับนี่ที่เราตัดคือไม่ต้องกวาดนะครับ ตัดแล้วไม่ต้องกวาด เอาน้ำหมักเนี่ยใส่ถังมาพ่นเลยครับพ่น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 ให้จุลินทรีย์เนี่ย ลงไปที่พื้นดินนะครับลงไปที่พื้นดินจุลินทรีย์ก็จะไปทำการย่อยสลาย ใบไม้พวกนี้นะครับเนี่ย ไอ้ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย นะฮะที่ยังมีสีเขียวอยู่เนี่ยเช่นใบเนี่ย อันนี้จะเป็นธาตุอาหารจะได้ธาตุอาหาร ไนโตรเจน ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยนนะครับ ส่วนไอ้ที่เป็นสีน้ำตาลที่มันแห้งแล้วเนี่ยหรือว่า ก้านใบหรือว่าก้านลำต้นที่ออกสีน้ำตาลแก่ๆแล้วเนี่ย แก่ๆแล้วเนี่ยครับเนี่ย อันนี้คือ ฟอสฟอรัส ส่วนไนโตรเจนไอ้ส่วนโพแทสเซียม เราจะได้จากน้ำหมักของเรานะฮะ น้ำหมักปลาของเราเนี่ย เขาจะมีธาตุอาหารครบหมดเลยนะฮะ แต่ต้องใช้ระยะเวลาหมักเป็นปีนะฮะจะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่คือธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองก็ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมก็พวกแคลเซียมโบรอนแมงกานีสเหล็กสังกะสีทองแดงจิบเบอร์ลินพวกนี้ครับจะมีอยู่ครบหมดเลยนะครับในน้ำหมักของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าเราทำแบบนี้แหละ ข้าวเราจะได้รวงไหม เราจะได้กินไหม หรือพืชต่างๆที่เราทำการปลูกเนี่ย จะได้กินไหม ครับไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับได้กิน 100% ผมกล้าคอนี่เป็นประกันเลยนะครับขอแค่ทำแบบนี้ ไม่เปลืองด้วยแล้วก็เป็นการออกกำลังกายด้วยเราทำตอนเช้าๆนะครับแดดยังไม่ขึ้นเนี่ย ทำตอนเช้าเป็นทางออกกำลังกายแล้วก็ทำตอนเย็นๆนะฮะตอนเย็นที่แดด 5 โมงเย็นเป็นต้นไปแล้วค่อยมาทำนะครับ และส่วนการพ่นจุลินทรีย์เนี่ยก็ให้พ่น หลังจาก 5-6 โมงเย็นไปแล้วนะครับไม่มีแสงแล้วเนี่ย หรือว่าตอนเช้าตรู่ก็ได้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นให้พ่นตอนนั้นนะครับเพราะว่า จุลินทรีย์เนี่ย เขาจะได้ลงไปแบบ เต็ม 100% นะครับถ้ามีแดดจัดนี่เรามาพ่นเนี่ยไอตัวที่ลงไม่ทันก็จะตายนะครับ พอจุลินทรีย์ลงไปปุ๊บเนี่ยหญ้าที่มันคลุมดินอยู่เนี่ยนะฮะที่ไม่ถูกแดดแผดเผาเนี่ย จากดินที่เลวๆจากดินที่เพาะปลูกไม่ได้ ถ้ามีหญ้าคลุมเนี่ยคือต่อไปเนี่ยเวลาเดินเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันนุ่มๆมันจะนุ่มเท้า เวลาเท้าสัมผัสเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่ามันนุ่มนะครับ ดินจะไม่แข็ง จะไม่กระด้างเขาเรียกว่าดินมีชีวิตนะครับ ทำอย่างเงี้ย สัก 4-5 เดือน นะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นไปนะอยากจะปลูกต้นไหนก็ขุดปลูกเลยทีเนี้ยขุดเอาหญ้าออกแล้วก็เอาต้นไม้เราวางจิ้มเลย นะครับ โดยเป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องไปอาศัย ปุ๋ยจากร้านค้า ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับ แค่เรามีเครื่องตัดหญ้าแค่อันเดียวแล้วก็ เครื่องพ่นยาสักอันนึง แล้วก็สามารถเปลี่ยนสภาพจากหญ้าพวกนี้ มาใช้ประโยชน์แปลงเป็นปุ๋ยชั้นดีชั้นเลิศ เอามาใช้ในการ กสิกรรม ปลูกพืชปลูกผักกินในชีวิตประจำวันของเราได้แล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเอาน้ำหมักเนี่ยมาพ่นนะครับวันนี้จะพาดูให้จบเลยนะครับซึ่งจะได้ หายสงสัยกันสำหรับสมาชิกที่ยังไม่เป็นเนี่ย จะเข้าใจเพื่อนๆสมาชิกครับ ขั้นตอนต่อไปหลังที่เราตัดหญ้าแล้วเนี่ย คือการ เอาจุลินทรีย์ลง ครับเอาจุลินทรีย์ส่งจุลินทรีย์ลงไปเพื่อที่จะ ทำการย่อยสลาย เศษหญ้าที่เราตัดเนี่ยให้กลายเป็นปุ๋ยเพื่อที่เราจะทำการเพาะปลูกนะครับ ถังตัวเนี้ยเป็นถังพ่นยาแบบที่ใช้ปั๊ม ไฟฟ้านะครับ ชาร์จแบตเอานะครับผมซื้อมาในราคา860 บาท จากร้านขายพวกเคมีภัณฑ์เกษตรทั่วไปในมีขายนะครับ ใช้มาปีกว่าแล้ว ยังสภาพเยี่ยมอยู่เลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยคือพระเอกของงานนี่นะครับซึ่งผมพูดถึงอยู่บ่อยๆนะครับคือหัวใจหลักของการทำกสิกรรม ไร้สารพิษ 100% เนี่ยคือ จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ผมใช้อยู่ทุกวันเนี่ย จะเป็นน้ำหมักปลานะครับซึ่งทำจาก ปลาทูนะครับทั้งตัวเลยทั้งหัวทั้งเกล็ดทั้งเกล็ดทั้งก้างทั้ง ไส้ทั้งเลือดเลยนะครับหมักเป็นตัวเลยในถังหมักนะครับใช้เวลาหมัก1 ปี นะครับ12 เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็กว่าจะมาขยายหัวเชื้ออีกใช้เวลาอีกประมาณสัก3 เดือนกว่า4 เดือนถึงจะเอามาใช้ได้นะครับซึ่ง ธาตุอาหารตรงนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมาก เป็นสูตรของอาจารย์ ธงชนะพรหมินะครับซึ่งน้ำหมักทุกอย่างที่ใครเข้ามาดีเนี่ยผมจะทำหมดทุกอย่างเลย แต่สุดท้ายแล้ว มาจบณตรงนี้ณตอนนี้เนี่ย มีตัวเดียวเนี่ย จบทุกปัญหาจบทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากมาย ทุกอย่างจบในนี่ อาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ครบจบอยู่ในนี่หมดเลยนะครับ ส่วนอัตราการใช้เนี่ย เป้หนึ่งนี่นะครับถ้าเราใช้ฉีดพ่นพืชผักเนี่ยก็ใช้ประมาณสัก1 ขวดกระทิงแดงได้ แต่ตรงเนี้ยมันจะเยอะกว่า1 ขวดกระทิงแดงนะครับเพราะว่าผมต้องการให้มันเข้มข้นหน่อยเพราะว่าเราหญ้าเนี่ยไม่ตายหรอกครับ พ่นอัดลงไปหญ้าเพื่อจะส่งจุลินทรีย์เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ตัวดีๆนะครับ ส่งลงไปในพื้นที่ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับในน้ำหมัก1 หยดเนี่ยนะครับ1 หยด แป๊ก1 หยดเนี่ย จะมีจุลินทรีย์อยู่เป็นล้านๆตัว แล้วลองคิดดูซิว่าเนี่ย ประมาณสัก250 ซีซีได้ จะมีจุลินทรีย์อยู่กี่พันล้านตัวที่เราจะส่งลงไปเนี่ยนะครับ เสร็จแล้ว วิธีการพ่นเนี่ยอันนี้ช่วงนี้มัน4 โมงเย็น4 โมงกว่านะฮะแต่ถ้าสมาชิกทำเนี่ยห้ามทำณเวลานี้นะครับให้ทำตอนเช้าที่น้ำค้างเนี่ย น้ำค้างตอนเช้าน้ำค้างเขายังไม่แห้งหมายถึงว่าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก่อนที่จะโดนแสงให้เราพ่นก่อนนะครับ เราจะตัดไว้เย็นนี้ก็ได้ แต่พรุ่งนี้ค่อยพ่นให้พ่นตอนเช้านะครับ นี่ครับเทไปเลยเยอะๆไม่เป็นไร เพราะว่าในกรณีที่เราใช้ฉีดหญ้าเนี่ยเยอะไม่เป็นไรครับ แต่ว่าถ้าเข้มข้นขนาดนี้นะห้ามเอาไปฉีดพืชนะครับใบไหม้หมดเลยเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ย มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ เข้มข้นมากไม่ได้ เดี๋ยวต้นไม้ตาย ส่วนน้ำนี่ก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดาครับ ถังหนึ่งนี่ก็น่าจะพอ เพราะว่าพื้นที่แค่นี้เองนะครับ จะทำให้ดูนะครับสำหรับสมาชิกท่านที่มีความรู้แล้วก็อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ เราถือว่าช่วยๆกันนะครับพี่น้องเราที่ยังไม่มีความรู้เนี่ย จะได้ พึ่งพาตัวเองได้นะครับช่วยๆกันไปนะครับในระหว่างที่ เนี่ยเศรษฐกิจโควิดกำลังจะรุมเร้าเราเนี่ยอะไรก็ลำบากอะไรก็ลำบากไปไหนมาไหนก็ไม่ได้แล้วอาหารการกินก็ มีแต่สารพิษรอบข้างเราเนี่ยมีแต่สารพิษฉะนั้นสิ่งไหนที่เราช่วยกันได้เนี่ยโดยแนะนำเนี่ย ให้สมาชิกเรานี่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย ก็ควรจะให้เวลากันนะครับควรจะให้โอกาสกันนะครับ เห็นละอองไหมครับ ครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนี่ วิธีการ เตรียมดินให้สะอาด เพื่อที่จะพร้อมที่จะเป็นผืนดินทอง ที่พร้อมสำหรับที่จะทำการเพาะปลูก พืชทุกๆชนิด ที่เราอยากจะกิน เราก็แค่ ขุดหลุมเซาะเอาหญ้าออกเราจะปลูกตรงไหนก็เซาะเอาหญ้าออกแล้วก็แค่เอา พืชผักที่เราอยากจะกินเนี่ยจิ้มลงไป แล้วก็ทำการรดน้ำแค่นี้เราก็จะมีผักที่ปลอดสารพิษ 1,000,000%ไว้รับประทานกันแล้วนะครับ ยากไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย วิธีทำเมื่อกี้เนี่ยถ้าจะเรียกแล้วก็คือการ ส่งเจ้าหน้าที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำความสะอาดปฐพี เป็นบุคคลที่ช่วยเหลือพระแม่ธรณีเราเนี่ยแหละครับ คือ นายจุลินทรีย์เนี่ย สรรพคุณเขาก็รู้อยู่แล้วเขาสามารถที่จะ กำจัด พวกธาตุที่เป็นพิษ หรือว่า จุลินทรีย์ตัวที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยตัวที่ทำอันตรายกับ พืชของเราเนี่ยทำให้เกิดพวกโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งพวกสารเคมี พวก พาราคอตพวกอะไรพวกเนี้ย ยาฆ่าหญ้าพวกนี้นะครับถ้าเราพ่นลงไปหนึ่งปื๊ดเนี่ยยาฆ่าหญ้าเนี่ย มันตกลงไปในดินเนี่ย80 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับถึงจะย่อยสลาย ไม่ว่าจะเป็นเคมีทางการเกษตรทุกอย่างเนี่ย บ้านเราดีหน่อยเพราะว่าบ้านเรานี่เป็นเขตที่อากาศร้อน สารพวกนี้ก็เลยจะอยู่ได้ไม่นานแต่คำว่าไม่นานเนี่ยคือ80 ปีเป็นอย่างต่ำ อันนี้คือ เขาได้ทำการวิจัยออกมาแล้วนะครับแต่ บ้านเราเนี่ยให้ความรู้ที่ผิดๆกันบางทีก็สารเคมีเนี่ย พ่นไปแล้ว ก็บอกว่าอีกสัก20 วันก็จะหมดฤทธิ์แต่ไม่ใช่ นะครับ เกษตรกรครับพี่น้องครับ กรุณาใส่ใจสุขภาพตัวเองนะครับ เพราะว่าจากนี้ไปในตัวใครตัวมันแล้วนะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ย คนเราเนี่ยบางที ซื้อรถราคาเป็นแสนเป็นล้านมาขี่ได้ ซื้ออาหารการกินแพงๆเนี่ยเข้าห้างเข้าอะไรซื้อเสื้อผ้าแพงๆเนี่ยซื้อได้ แต่ซื้ออาหารเพื่อสุขภาพดีๆเนี่ยไม่สามารถที่จะทำใจที่จะซื้อได้ เหตุผลเพียงเพราะว่ามันอาจจะแพง หรือ ไม่สวยเพราะว่าผักปลอดสารพิษเนี่ย มันไม่สวยโอเคไม่สวยอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ใช้สารเคมี ซึ่งต่างจากผักตามท้องตลาดที่สวยๆเนี่ยไม่มีแม้แต่แมลงใบสักเสี้ยวหนึ่งก็ไม่มี รอยแมลงกิน แต่ท่านรู้ไหมว่านั่นคือ สารเคมีล้วนๆเลย ที่ทำให้คนเราเนี่ย เข้าโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีแม้เตียงจะนอนไม่มีแม้ที่จะนั่งที่ไปหาหมอแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะครับ นี่แหละคนไทยเราเดินทางอ้อมผมต้องว่าเราเดินทางอ้อมแทนที่จะเดินตรงๆมาเนี่ยปลูกกินเอง อยากกินมะเขือก็แค่เอามะเขือมาจิ้ม อยากกินพริกก็พริกมาจิ้ม แต่เรากลับเดินอ้อม ไปเป็นลูกจ้างมั่งไปทำงาน รับจ้างรับบ่ายมาเอาเงินมาเนี่ยวันละ300เนี่ยแล้วก็เดินเข้าตลาดต้องซื้อของซื้อผักซื้อผลไม้ ที่เคลือบด้วยสารเคมีเนี่ย เงิน300ในหิ้วต่องแต่งต่องแต่งมาเลี้ยงคน3คนในครอบครัวยังไม่อิ่มเลยครับ เนี่ยครับคนเราเดินอ้อม แต่ตรงเนี้ย ผมจะพาพี่น้องเดินตรงนะครับเราไม่ต้องอ้อมไปไหนหรอกเราเดินตรงๆ กินของดีๆแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย นะครับ รักษาสุขภาพเราเถอะพี่น้องอย่าให้ได้ป่วยก่อนเลยนะครับ ให้อยู่นานๆดูลูกดูหลานดูความสำเร็จของเขานะครับเม็ดทรายเม็ดเล็กๆอย่างผมเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นจักรกลเครื่องเล็กๆอันเล็กๆฟันเฟืองเล็กๆเนี่ย ตอนนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆหมุนเพื่อจะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ย พยายามจะดึงให้เข้ามา ผันตัวเองเข้ามามองเห็นความสำคัญของการทำกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ย การได้กินผลไม้ดีๆการได้กินพืชผักดีๆ ที่ปลอดสารพิษ 1,000,000% ซึ่งเป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้พื้นแผ่นดินไทยเราเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ในเส้นแวงเส้นลุ้งเส้นแวงที่มีแสงอุลตราไวโอเลตที่ดีที่สุดในโลก แต่คนไทยเนี่ยเรามองข้ามไปนะครับบ้านเราเนี่ยไม่มีแผ่นดินไหว ไม่มีหิมะ ไม่มีพายุทอร์นาโด ไม่มีอะไรต่างๆนานาที่แบบ เขาเรียกว่าภัยธรรมชาติที่รุนแรงที่เหมือนเมืองนอกเขาต้องพบได้เจอกันในเมืองไทยเราสุขสบายมากเลยทุกอย่างพร้อมทั้งอากาศทั้งดินทั้งน้ำ ทั้งบุคคลแต่เสียคืออย่างเดียวคือเราโดนเป่าหัวให้ใช้แต่ สิ่งที่เป็นอันตรายกับชีวิตเป็นอันตรายสำหรับ พี่น้องของเรา นะครับพี่น้องครับ พอแต่ครับวันนี้ อยากให้หันมาดูแลสุขภาพรักสุขภาพ ดูแลตัวเอง เรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องของเรานะครับ ตัวเราเองสิทธิ์ของเราอย่าให้ใครมา บังคับเรา เอาสารเคมีซึ่ง มีแต่อันตรายกับร่างกายนี่มาให้เรานะฮะยัดเยียด โดยเราเนี่ย บางคนเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่ามันมีสารเคมีแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่า ขี้เกียจมั่งแหละไม่มีเวลามั่งแหละ ปลูกแล้วเมื่อไหร่จะได้กินมั่งแหละเป็นข้ออ้างที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่รักตัวเองนะครับ พี่น้องครับถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วเราจะให้คนอื่นมารักเราเนี่ยคงจะยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยต้องรักตัวเราเองก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ก็คงจะ คิดว่าจะคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกโดยเฉพาะพี่ที่ โทรเข้ามาเมื่อเช้านี่นะครับหวังว่าจะได้ความรู้ไปเต็มๆนะครับก็อย่าลืมออกไปปฏิบัติด้วยนะครับเพราะว่าอยากจะให้ได้กินของดีๆกันในเมื่อเราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราเกษียณแล้วเนี่ย เราจะเสี่ยงกับสารเคมีเลยครับ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ